ตุ้มตุ้ม
Guan Yu was defeated by Sima Yi's forces, and the tension of Jing province was relaxed.
หลังจากที่กวนอูพ่ายแพ้ ให้กับกองทัพของ สุมาอี้ ณตรงเกนจิ๋ว แต่ตอนนี้
Liu Bei blamed the death of Guan Yu on Wu
เล่าปี่ได้ อ้างว่าการตายของกวนอู นั้นเกิดขึ้นโดยง่อกก
and led his army to Yiling.
และได้ นำกองทัพไป
However, that battle had no great impact,
ยังอีเหลงเพื่อทำการล้างแค้น
and the three-way war continued.
สงครามระหว่างสามฝ่ายณตอนนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป
Sima Yi again returned to the battle at Hanzhong.
สุ มาอี้ได้กลับมาอีกครั้งณสนามรบตรงขั้น ตง
Before long, armies were flooding out of the Shu capital of Chengdu.
ก่อน ที่กองทัพ ใหญ่ของ โจกกจะมาจากเมือง
If he could win here, Sima Yi would draw a step closer to realizing his dream.
หลวงณเฉิง ตู ขณะที่สุมาอี้อยู่ที่นั้นสุมาอี้ได้วาดฝันถึง แผนการอัน
He was no longer the lonesome hermit he once was.
ยิ่งใหญ่ของเขา ไว้ ที่ตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้เป็นจริงมากขึ้น
I welcome you to this distant country,
ฉันยินดีต้อนรับสู่ พื้นที่แห่งนี้ท่านโจผี
Lord Cao Pi.
Sima Yi,
สุมาอี้
you have gained my father's trust.
นายได้รับความเชื่อใจจากท่าน พ่อ
But how will you manage?
แล้วนายจะจัดการยังไงกับตอนนี้
Hanzhong is turbulent, is it not?
ณปัญหาท่านตรง
It is indeed,
แน่นอน
but I strive to be guided by the will of your father.
ฉันได้วางแผนใน การโต้กลับมาแล้วตั้งแต่ตอนที่พ่อท่านอยู่
Yes, I see.
เฮ้อโอเคฉันเห็นละ
You must polish every one of your talents, Sima Yi.
นายเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะซูมา ยี่
In battle as well.
ในสำหรับรบ นี้
When the chaos in my father's rule end,
เมื่อ ตามที่ความโกลาหล ได้จบลง
I will be depending on you to help me rule this country.
ฉันต้องการนายในการช่วยฉันในการปกครองประเทศที่ต่อไป เฮ้ยปกครองอาณาจักรนี้นะเมื่อกี้
What arrogance. Well,
เหมือน มีคนจะบอกให้
I suppose the same thing might be said of me.
ฉัน คอยช่วยเหลือเลยนะ
Aiding you to help in rebuilding the land.
แน่นอน ช่วยเหลือคุยกัน
That would be quite interesting.
ปกครองที่แดนนี้เลย แต่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันสนใจ
This fire that burns within
เลย ไฟตอนนี้มันเผา ไหม้อยู่
has grown until I cannot stop it of my own will.
มัน เติบโตจนไม่สามารถหยุดได้แล้ว หรือถ้าตีคร่าวๆให้เข้าใจง่ายก็คือ โจผีได้บอกว่าซูมี่เป็นคนที่มีความสามารถมากหรือมีพรสวรรค์เด้อ แต่แล้วเมื่อหลังจากที่ความโกลาหลที่จบปุ๊บต้องมาช่วยเหลือต้องมาเชื่อโจผีในการที่จะปกครองดินแดนแห่งนี้ต่อไปครับเลยแต่ซูมี่บอกว่าช่วยเหลือกันเลยอย่าหวังเลยตัวเองมีแผนที่ใหญ่ที่ใหญ่ทำกว่าแล้วครับเลย ก็คือซูมี่ไม่คิดที่จะเป็น ลูกน้องใต้บัญชาของ โจผีแล้วครับเลย เพราะตัวเองมีแผนการใหญ่กว่าแล้วครับเลย ที่วางแผนไว้ในสมัยของโจโฉแล้ว skill ไป โอเคมาเร็ว ไอตัวบริเวณท่านตรงนี้ผมเคยมาเล่นแล้วรอบหนึ่งอะตอนที่ได้เป็นของไอตัวจูลงด่านสุดท้ายครับเลยถ้าใครเคยดูก็จำได้ โอเค เอาเรียนเป็นสมีบ้าง โอเคครับแตก ลงม้าเฉียวเตียวหุยแล้วก็เจ้ายุนจูลง บางศัพท์ก่อนนี่ผมอาจจะไปแปลผิดไปบ้างครับมือเพราะว่าต้องรีบแปลมือบางทีเลยใช้ศัพท์ผิดไป ต้องขอไป
Shu must be taught a lesson. They must never again dare to set foot on this land.
โจกกได้ มาเลย อย่าให้มันได้สามารถเหยียบไปแดนที่นี่ครั้งหนึ่ง
Do it alone?
แต่กับจุลงเลย
Here it comes! You would try to catch us between your forces, Zhuge Liang?
แต่พี่เด็กมาขอสู้ของไอ้ อะไรวะขงเบ้งเลยไอ้ลูก เป็นยังไงเจอกับจุลงก็มือ
You're worthless.
อ้าวแล้วไปตาย
You're worthless. The mind shall vanquish the sword.
เกียงอุ้ยเมื่อกี้นี้
You're worthless. You're worthless.
Neither my heart nor my spear have broken.
โอเค จบ
We shall meet again.
The mind shall vanquish the sword.
เอ้ยขึ้นมาเดี๋ยววะ เอ้ยขึ้นมา
The mind shall vanquish the sword.
ได้ละ กดผิดไปกี้
Lure them into our trap up front. Let them have the western fortress.
ให้มันเข้ามาติดกับดัก
This battle will be decided in the center.
แล้วสอบได้รับการเปลี่ยนแปลง ก็คือล่อมาติดกับ
Oh, they're even stronger than I thought.
โอ้ยติด
I have come for your head.
You're worthless. The mind shall vanquish the sword.
This one is heroic. I guess I need to pick up the pace. Are you ready to face me?
เตียวหุ ย ไอ้รอบก่อนเตียวหุยเราไม่ได้ฆ่าเหมือนเรานี่ไม่รอด
You're worthless.
โอเคเตรียมตัวตายตามพี่ชายไม่ได้ดู อุ้ย
Here it comes.
The gods have answered us. We thank you for coming to our aid. Next time will be different.
The mind shall vanquish the sword.
เรียบร้อยเตียวหุยล่วง เตียวเปา
The mind shall vanquish the sword.
ไอ้ พาที่แล้วเรียกชื่อผิดเรียกไอ้พาที่แล้วพูดชื่อถูกแต่ว่าเรียกพ่อผิดเตียวเปาลูกเตียวหุ ยก็มือ
The mind shall vanquish the sword.
รอบนี้มาตามกับพ่อกันเลย ลวงซะไอ้หนุ่ม
The mind shall vanquish the sword.
โอเคมีคนติดกลับแล้ว
It has come time.
เวลาได้มันถึงแล้ว
Do it!
ลงมือ
A trap!
มันคือกับดัก
Back!
ถอยก่อน
No! Go forward!
ไม่สิ ไปข้างหน้า เรียบร้อยก็ติดกับ
You fool!
<laughs>
You fell for it.
ไอ้โง่
Our enemy
แกโดนแล้ว
Finish them off.
ตอนนี้ข้าศึกไปต่อไม่ได้ ปิดฉากก็เลย
This one is heroic. I guess I need to pick up the pace.
มาใต้กับมาเจ๊กโอเค มาเฉียวด้วยเมื่อกี้
Come! Feel the weight of my spear!
The mind shall vanquish the sword.
อุ้ยเอียนด้วยโอ้โห เดี๋ยวถอยก่อนถอย
The mind shall vanquish the sword.
ก่อน คุณเพื่อนเก่งเยอะ
True to your reputation,
เฮ้ยใครมาท้าดวลวะ
will boost the morale of our troops.
ไปมาใต้น้องชาย มาเขียวไปก่อนแรกเลย
The mind shall vanquish the sword.
True to your reputation, such a display will boost the morale of our troops.
My lord, enemy reinforcements are approaching from the west.
ข้าศึกมาเสริมเพิ่มอีกทาง ตะตกเวท ตอนนี้คนนำคือโจผีอะมือโจโฉมาอยู่แล้วน่าจะตายแล้วป่วยตายแล้วมือ ถ้าอิงตามในเรื่องไง
The mind shall vanquish the sword.
อุ้ยหลบได้หลบได้
You're worthless.
Serves you right.
ที่สกัดอุ้ย อุ้ยมีคนระเบิดพลังเมื่อกี้ กลับก่อน
It took longer than anticipated to cross the mountain.
อย่าเสียเวลาในการยึดครองภูเขา
However, we are now in position.
เอาละตอนนี้ได้เวลาประจำตำแหน่ง เรียบร้อยลง ไปหนึ่ง
I shall remember you. Next time we meet, I will be the one who wins.
The mind shall vanquish the sword.
Me defeated. Me retreat.
The mind shall vanquish the sword.
มาเชียร์ มันบอกว่าเมื่อกี้ฉันจะต้องจำใจไว้รอบหน้าที่เจอใหม่ฉันต้องชนะเออ
A true warrior indeed!
อ้าวกวนซก
You will carry our honor across the land.
โอ้
Fight me now, for glory!
You're worthless.
เรียบร้อยจบ
The mind shall vanquish the sword.
Oh, they're even stronger than I thought.
อุ้ยเจอกล่อง
The mind shall vanquish the sword.
Let's go! Don't leave any of them standing.
ที่จริงมีภารกิจให้เรายึดอันนี้ใน15 นาทีเยอะเบอร์แต่ว่าผมคงไม่ทำมันเบอร์ไม่ได้ครับข้ามไป ใครเนี่ย จูกันเหลียงวะเนี่ย
I challenge you.
ไม่ใช่นี่มัน น้องชาย อ้าวนี่มันพญาละปี
You're worthless. The mind shall vanquish the sword.
This one is heroic. I guess I need to pick up the pace.
เรียบร้อยจบ
Holing up in a castle is boring. It is time I went out and settled things.
เฮ้ ฉันอยู่ประจำเมืองแล้วก็ห้าเบื่อ
Then I shall go with you, my lord.
ฉันควรต้องออกไปยืดเส้นยืดสายบ้างเลย ใช่งั้นฉันจะไปกับคุณด้วยโอเคมาละ ผู้สามีภรรยาเบื่อ
I am surrounded by friends. I shall not lose to one alone.
ฉันอยู่รอบๆด้วยเหรอเพื่อนฉันไม่ได้คนเดียวหน่อย
You're worthless.
เมื่อกี้ของเบ้งเปล่าวะ
Zhuge Liang, I'm glad you're here.
ของเบ้ง ฉันดีใจที่
I see you spoke very personally to that bumbling fool.
ได้เจอคุณในที่นี่นะ ฉันอยากฉันจะเห็นว่านายนั้นค่อนข้างโง่
Yes, and I have gained much from it.
นะ ฮะฉันก็ดีใจกันที่ได้เจอ เมื่อ
But you, do you not tire having to conceal your ambition all the time?
แต่ตอนนี้นี่นายมีความ โอ้ความไม่ใหญ่ไฟ สูงเกินตัวไม่สูงไม่
The mind shall vanquish the sword.
ยี่
You're worthless.
ก็คือไอ้สุมา ยี่พูดมา
The mind shall vanquish the sword.
ว่า ขงเบ้งเองไม่ได้เก่งจริงใช่ไหมเองก็แค่คนโง่คนหนึ่งก็เบอร์ส่วนไอ้
Here it comes.
ขงเบ้งก็บอกว่าสุมายี่เองนี่มีความมักใหญ่ไฟสูงนะมากพอๆกับไอ้ตัว โจโฉเลยหรือ อาจจะมากกว่าถ้าตามความหมายนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย อุ้ยกำลังจะตาย
Imbecile.
Let's see you face me without your little tricks.
จบ
We shall pull back as planned.
The mind shall vanquish the sword. You're worthless.
รอดตายได้ไงไว้ ดู
The mind shall vanquish the sword.
เออ
Fight me now, for glory!
ไอ้เนี่ยก
Oh, they're even stronger than I thought.
วนเซ็งไปเนี่ย เมื่อกี้ เรียบร้อยจบหนึ่ง
The mind shall vanquish the sword.
This one is heroic. I guess I need to pick up the pace.
Imbecile.
เสร็จ
Die. The mind shall vanquish the sword.
เรียบร้อยลงไปหนึ่ง
Imbecile. Die.
ตะกี้เหลือแล้วปีเดียวจัดการ
Imbecile. Die. Imbecile.
จบฉาก
I seek a greater future. Though you may mock it, for the sake of that future, I will flee.
The mind shall vanquish the sword.
เรียบร้อยจบฉาก เฮ้อ
That was easier than I imagined.
มันง่ายกว่าที่ฉัน
Time to return home.
คิดไว้เดี๋ยวเรา กลับบ้านแล้ว
We are victorious.
เราได้ชัยชนะ
<laughs> Just as I anticipated.
โอเคผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูมากเลย ตอนต้นเรื่องนี้อาจจะมีแปลผิดอยู่บ้างเลยเพราะว่ามันเร็วก็เลยต้องรีบแปล แต่จะพยายามแปลให้เข้าใจโดยง่ายเลย ปกติแล้วเวลาผมแปลผมจะแปลเป็นก็เรียกว่าแปลให้เป็นจีนโลกีเนอแบบที่เข้าใจง่ายเลย จะไม่แปลเป็นจีนกลางปกติเลย ส่วนคำไหนที่ไม่รู้ว่าแปลเป็นจีนกลางไงก็แปลไม่ตรงตัวแหละ <laughs> โอเคครับขอบคุณที่เข้ามาดูครับผมขอบคุณครับ